สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่แม่บ้านญี่ปุ่น ทุกคนสบายดีกันไหมคะ วันนี้ที่ญี่ปุ่นอากาศดีมากค่ะ ตะวันก็เลยกำลังจะพาลิสาแล้วก็ลิสึไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์สำหรับเด็กค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์มากมาย ที่ให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมค่ะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ นอกจากจะมีธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็อาหารอร่อยแล้ว ยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นประเทศที่เหมาะกับการเลี้ยงเด็กค่ะ เหตุผลก็คือ หนึ่ง เป็นประเทศที่มีความปลอดภัยเป็นอันดับต้นๆของโลกค่ะ สอง ให้ความสำคัญกับการศึกษา โดยเฉพาะสำหรับเด็กๆ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์สำหรับเด็กที่ตะวันพาลิสาแล้วก็ลิสึมาเที่ยว ที่นี่นะคะ นอกจากค่าเข้าจะฟรีแล้วนะคะ เขายังทำให้วิทยาศาสตร์นะคะ ที่เป็นเรื่องยากทำให้มันง่ายแล้วก็สนุกสำหรับเด็กค่ะ สถานที่แบบนี้นะคะ หาได้ทั่วไปทั่วญี่ปุ่นเลยค่ะ สำหรับครอบครัวของตะวันนะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์เราก็จะส่งเด็กๆไปโรงเรียนอนุบาล แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็จะมานั่งคิดทุกอาทิตย์เลยค่ะว่าจะพาเด็กๆไปไหนดี แต่พออยู่ใกล้ๆบ้านแล้วมันมีสถานที่แบบนี้นะคะ มันก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วก็พามาเที่ยวเลย เราก็จะได้แบบให้เด็กๆได้สนุกกันได้เต็มที่ ถ้าเทียบกับที่ไทยแล้วนะคะ สถานที่แบบนี้นะคะ ก็จะอยู่เฉพาะตัวเมืองใหญ่ๆ ก็คือกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตขอนแก่น สมัยเด็กๆของตะวันนะคะ โตมาจากชนบทของไทยค่ะ ตื่นเช้ามาก็ต้องช่วยพ่อกับแม่ทำนา แล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามประสาลูกชาวนานะคะ ตะวันแทบจะไม่ได้ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์อะไรพวกนี้เลยค่ะ เพราะว่าที่บ้านนอกมันไม่มีนั่นเอง ตะวันก็ได้แต่คิดนะคะ ว่าถ้าที่ไทยลงทุนกับการศึกษาสำหรับเด็กมากกว่านี้ก็คงจะดี ฝากไปถึงรมต.กระทรวงศึกษานะคะ อย่าตัดงบอะไรที่เกี่ยวกับการศึกษาเลยค่ะ เห็นเด็กญี่ปุ่นที่เขามีความพร้อมด้านการศึกษา ก็รู้สึกสงสารเด็กไทยมากค่ะ โดยเฉพาะในแถบชนบท นอกเรื่องไปซะนานกลับมาที่เรื่องของเรากันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะลิสากำลังเล่นการทดลองแม่เหล็กอยู่ค่ะ ตอนแรกเราก็นึกว่าลูกเราจะไม่สนใจด้านวิทยาศาสตร์นะคะ แต่พอพาแกมาที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์สำหรับเด็ก แกก็ดู enjoy มากๆ แล้วก็เล่นอย่างสนุกสนานค่ะ ประมาณช่วงเดือนตุลาที่จะถึงนี้นะคะ โรงเรียนอนุบาลของลิสาก็จะมีการจัดแข่งขันกีฬาสีของเด็กอนุบาลค่ะ เราก็พาลิสามาซ้อมวิ่งกันก่อนค่ะ วิ่งไปแล้วรอบนึงขออีกทีแล้วกันค่ะ อุ้ยชุบ รอบหนึ่งไม่พอรอบสองรอบสองไม่พอเอารอบสามสี่ห้าเชิญเลย พี่อย่าอย่าภาวะพะวง <laughs> วิ่งไปประมาณห้ารอบก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ อ่ะรอบสุดท้ายมาวิ่งกับน้องลิสึนะคะ เอาเซโนะจัมปุชขอบคุณที่รับชมพวกเรานะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ